25 ข้อที่ใช้เวลาถึง 40 ปีเลยนะ ถึงกว่าจะเข้าใจเรื่องพวกนี้ค่ะ ก่อนไปรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ ตอนที่มีคลิปใหม่เนี่ยเราจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ กับเพจองศาที่หายไปค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะพบกับจูนเพจองศาที่หายไปค่ะ เรามาดูกันว่า 25 ข้อที่แบบเราต้องใช้เวลา 40 ปีเลยนะ ถึงแบบจะเข้าใจเรื่องพวกนี้เนี่ย มันมีอะไรบ้าง ถ้าเราทำตั้งแต่อายุยังน้อยหรือทำตั้งแต่วันนี้นะคะ มันแบบคุ้มมากๆเลยกับเวลาที่เหลืออยู่ค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ มัวแต่ไปทำให้คนอื่นยอมรับมากกว่าทำสิ่งที่ตัวเองชอบหรือสิ่งที่ตัวเองต้องการ ข้อ 2 ค่ะ มัวแต่ไปโฟกัสสิ่งที่ไม่ชอบ สิ่งที่รำคาญ สิ่งที่ไม่อยากเห็น มากกว่าเลือกมองในสิ่งที่อยากเห็น ข้อที่ 3 มัวแต่ทำดีพูดเพราะเอาใจคนนอกบ้าน มากกว่าทำดีกับคนในบ้าน ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ข้อที่ 4 มัวแต่เปรียบเทียบกับคนอื่น อิจฉาคนอื่น มากกว่าที่จะทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำ ข้อที่ 5 มัวแต่หาทางลัดหาเทคนิค มากกว่าทำ small win ในแต่ละวัน สร้างวินัยให้กับตัวเอง ข้อต่อไปค่ะ มัวแต่โฟกัสเงินตรงหน้ามากกว่าสนใจสิ่งรอบข้างคนข้างกายคนสำคัญ ข้อที่ 7 มัวแต่โทษคนอื่นมากกว่ามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง ข้อที่ 8 มัวแต่น้อยใจที่ไม่มีคนมาช่วยมากกว่าที่จะสร้างทางเดินให้กับตัวเอง ข้อที่ 9 มัวแต่ใช้เวลาท้อแท้กับชีวิต มากกว่าใช้เวลาไปกับการสร้างชีวิต ข้อที่ 10 มัวแต่คิดว่าตัวเองเก่งตัวเองรู้อยู่แล้วมากกว่าถ่อมตน แล้วก็เรียนรู้จากคนอื่น ไว้ตรงนี้จะทำให้เราพัฒนาเยอะมากๆเลยนะคะ ข้อ 11 ค่ะ มัวแต่จ่ายให้กับสิ่งที่ตัวเองอยากได้มากกว่าจ่ายให้กับสิ่งที่ก่อให้เกิดมูลค่าหรือว่าสร้างทรัพย์สิน 12 มัวแต่สนใจผลลัพธ์ที่ได้เร็วๆมากกว่าการมองระยะยาว ข้อ 13 มัวแต่โทษตัวเองมากกว่าชื่นชมตัวเอง ข้อที่ 14 มัวแต่แคร์ความคิดคนอื่นมากกว่าแคร์ความคิดตัวเอง ข้อที่ 15 มัวแต่ให้ความสำคัญกับการเงินมากกว่าให้ความสำคัญกับความสุข ข้อที่ 16 มัวแต่พัฒนาความสามารถมากกว่าพัฒนาความคิดและทัศนคติ ข้อที่ 17 มัวแต่กลัวมากกว่าที่จะทดลองทำสิ่งใหม่ๆ ข้อที่ 18 มัวแต่อายมากกว่าที่จะลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ตัวเองฝัน ข้อที่ 19 มัวแต่สร้างภาพมากกว่าสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง ข้อที่ 20 มัวแต่เอาชนะพิสูจน์ว่าตัวเองถูกมากกว่าทำความเข้าใจคนอื่น ข้อที่ 21 มัวแต่หาข้ออ้างมากกว่าจะจัดเวลาเพื่อทำสิ่งสำคัญที่กระทบชีวิต ข้อที่ 22 มัวแต่คิด พูด ฝัน มากกว่าการลงมือทำ อันนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะ ข้อที่ 23 มัวแต่ทำงานในที่ดินของคนอื่น มากกว่ามาสร้างอาณาจักรของตัวเอง ข้อที่ 24 มัวแต่เดินตามความฝันของคนอื่น มากกว่ามาทำให้ความฝันของตัวเองเป็นจริง และข้อสุดท้ายค่ะ มัวแต่ติดข้อจำกัดตัวเองมากกว่าพยายามหาทางออก เป็นไงคะ ถ้าสมมติว่าเราทำ 25 ข้อนี้ตั้งแต่แบบตอนนี้เลยอะโอ้ยเวลาที่เหลืออยู่ของเราอะมันจะแบบ perfect ขนาดไหนเนาะ มันจะมีความหวังความฝัน มีทุกสิ่งทุกอย่างตามใจเราที่เราต้องการได้มากขนาดไหนค่ะ วันนี้นะคะ เราพัฒนาตัวเองวันละ1องศา 1 วัน 10 วันอาจจะไม่เห็นอะไรเลย แต่100วันล่ะ 1,000 วันล่ะ จะเปลี่ยนแปลงไปโดยไม่เห็นเค้าโครงเดิมเลยค่ะ แล้วมาพบกับจูนนะคะ กับเพจองศาที่หายไปค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เวลาลงคลิปใหม่ๆ จะได้มีการแจ้งเตือนค่ะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย